สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาพาอาจารย์พลหากับข้าวครับ อยู่กับเจ้า SK 200 Mark 6 Super ครับ หากับข้าวหน่อย ลุงตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับ มีหากับข้าวนะครับ นั่นแหละ ขึ้นมานี่ลุง นี่ ปลาคอน้อย ปลาคอน้อย นี่ครับ ให้เขาอยู่น้ำแห้งก็ถึงว่าแล้วครับ โอ้ นู่น นู่น ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอ้ สองตัวเลย น้ำแห้งก็ไม่รอดครับ โอ้ หลบขี้ตมกัน นี่ครับ กับข้าว อยู่ไปน้ำแห้งก็ เขาก็ยังว่าแหละครับ ตาย ปลาคอ ปลาคอน้อย ปลาคอน้อย เอ๊ะ คุกกี้รวมแท้ <laughs> Mark 6 Super ครับ จารย์พล จารย์พล หากับข้าวหน่อยครับ อู้ ปลาไหลใหญ่ ปลาไหลใหญ่ ปลาไหล ปลาไหล นู่น ปลาไหล ปลาไหล โอ้ สองตัว เดี๋ยว ลุง ลุง ปลาไหลใหญ่สองตัวเลยนะครับ ลุงเคลียร์เลนมาเนี่ย บิวตรงขา ปลาช่อนตรงขา นั่น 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 ปลาไหลครับ หนู ปลาไหลตรงนี้ตัวหนึ่งหรือเปล่า เนี่ย ตรงเนี้ยมีตัวหนึ่งมั้ง ตัวเดียวละมั้ง ตัวเดียวแค่นั้นแหละ ตัวเดียวแค่นั้นแหละ นี่ ปลาไหลใหญ่ครับ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย เอ้า หากับข้าวครับ นี่ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ก็ไม่มีการอดครับ ถ้ามีแหล่งหา หรั่งเกรดเดอร์ก็จะอย่างนี้แหละครับ <laughs> พาทีมงานหากับข้าวอยู่เรื่อยครับ ก็ชิวๆครับ ทำงานไม่ต้องเครียดมาก หนุ่มบิวครับ คนขับเจ้าเน็กเจน ลูกจารย์พล จารย์พลก็ขับนี่แหละครับ มาร์ค 6 ซูเปอร์ อ้าว เดี๋ยวครับ ขออนุญาตจับปลาก่อนครับ ให้ลุงพลเคลียร์หาปลาไหลก่อน คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ